สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านมาชมท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยนวาล์ว น้ำทั้งหมด3ตัวแล้วก็อะไหล่ที่เป็นแป๊บเป็นเหล็ก คือ มันตันครับท่านผู้ชมมันเข้าสนิมแล้วมันตันข้างในทำให้น้ำมันไหลเบา วันนี้เราจะเปลี่ยนจากเหล็กเป็น PVC ให้หมดเลย แล้วก็จะวางแนวท่อใหม่ตรงนี้ มันไม่สวยมันละเกะละกะนี่ครับ ตัดด้วยกรรไกรตัดท่อนะครับท่านผู้ชม หรือจะเป็นใบเลื่อยก็ได้ครับ อันนี้คือขนาด1นิ้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยวาล์ว มันเปิดยากมากมัน ถ้าเกิดไม่ถ้าเปิดเป็นผู้หญิงเปิดก็จะใช้แรงเยอะมากๆครับท่านผู้ชมขนาดผมเป็นผู้ชายมันยัง เปิดจนเจ็บมือเลยครับเพราะด้ามมันแข็งมากเลยครับหมุนขยับไม่ไปเลย วันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนใหม่ให้เป็นวาล์วเป็น PVC ราคาถูกกว่าแล้วก็ใช้ง่ายกว่า วาล์วทองเหลืองตัวนี้ก็หลายร้อยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นวาล์ว PVC ตัวนี้ก็ไม่ถึงร้อยครับ อันนี้ก็มีน้ำขังอยู่แล้วปล่อยน้ำทิ้งให้หมดก่อน สำหรับบ้านใครมีปัญหาครับที่เป็นวาล์วทองเหลืองแล้วก็เปิดปิดยากเราสามารถเปลี่ยนให้เป็น PVC ได้นะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้ครับถ้าเป็นวาล์วทองเหลืองก็คือเปลี่ยนวาล์วทองเหลืองเข้าเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น PVC ก็ได้แล้วมีหนำซ้ำยังลดค่าใช้จ่ายเราได้ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวปั๊มน้ำไม่มีปัญหาครับมันจะมีปัญหาตรงท่อ ที่เป็นเหล็ก มันเข้าสนิมข้างในแล้วก็มันปูดทำให้ปูดแล้วก็ มันตันแล้วทีนี้ทำให้น้ำมันไหลเบา น้ำผ่านน้อย ทำให้น้ำไหลเบา ไม่พอใช้ครับ ปั๊มทำงานปกติแต่ว่าน้ำไหลเบาครับ นี่ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ เราทำงานแล้วเจอบ่อยครับ บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นที่ปั๊มหรือเปล่าไปเปลี่ยนปั๊มมาซื้อปั๊มใหม่มาเปลี่ยนก็ปัญหานั้นก็ยังอยู่ครับยังไม่หาย ถ้าบ้านใครมีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำครับเชิญติดต่อมาทางเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เรายินดีบริการถึงบ้านท่านครับ หรือว่าจะมีท่อส้วมตันท่อส้วมรั่วท่อน้ำทิ้งตันท่อน้ำทิ้งรั่วพื้นห้องน้ำรั่วเราก็รับแก้ไขนะครับ บางท่านนั้นติดต่อมาแล้วเราไม่ได้ติดต่อกลับนั้นเป็นเพราะว่า งานทางนี้เยอะมากๆครับท่านผู้ชมแล้วก็ อาจจะติดต่อกลับแต่ก็ช้ามากครับแต่ต้องขออภัยมากๆเลยนะครับ แต่บางท่านติดต่อมาแล้วเราก็ติดต่อกลับแล้วทีนี้ พูดคุยกันเรื่องระยะทางและก็การใช้จ่ายค่าใช้จ่าย เราก็บอกลูกค้าไปตรงๆว่าถ้าหาช่างแถวนั้นได้ก็คงลองต้องหาดูครับเพราะว่า ถ้าติดต่อทีมงานช่างเล็กไปมันไกลครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงครับ เพราะว่าค่าระยะการเดินทางแล้วก็ค่าแรง ค่าของก็ เยอะแล้วครับ ถ้าบางงานนั้นหลักร้อยนะครับ 700-800อย่างเงี้ยถ้าหาช่างแถวนั้นได้แต่ถ้าให้ช่างเล็กไปก็โอ้ไกลมากครับท่านผู้ชมอย่างเช่น ระยองหรือจันทร์หรืออะไรพวกเนี้ย มันก็ต้องเดินทางข้ามจังหวัดค่าใช้จ่ายค่าน้ำมัน หลักพันไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เราก็เกรงใจลูกค้าว่าถ้าเดินทางแล้วค่าเดินทางมันไกลแล้วค่าใช้จ่ายมันสูงเราก็อยากให้ลูกค้าหา ช่างแถวๆนั้นดูครับ อาจจะลด ค่าใช้จ่ายได้เยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีน้ำขังหน่อย น้ำขังในท่อ ที่ผ่านปั๊มมาเนี่ยเราต้องหาที่ระบายน้ำทิ้งหรือว่าเปิดน้ำทิ้งให้หมด ไม่ว่าที่บ้านสำนักงานหรือว่าโกดังเก็บสินค้าอะไรสัก ไม่ว่าที่ไหนที่มี ท่อน้ำประปาเป็นเหล็กแบบนี้นะครับโอกาสเป็นสนิมนั้นเยอะและสูงมากๆทางที่ดีเราควรเปลี่ยนออกให้เป็นท่อ PVC จะมั่นใจและสะอาดดีกว่าครับ ถ้าเป็นเหล็กแบบนี้เป็นสนิมนะครับมันจะไหลไปตามน้ำก็จะไปลงในภาชนะของเราครับเช่นเครื่องกรองน้ำ ปัญหานี้ พบเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชมมีสนิมตามท่อวันนี้เราขอแนะนำการเปลี่ยนท่อเหล็กออกแล้วเดินท่อใหม่เป็น PVC สวยงามแล้วก็ไม่เป็นสนิมและปลอดภัยมากกว่านะครับถ้าเป็น เครื่องใช้ในบ้านหรือว่าน้ำใช้ในบ้านมันจะผ่านกรองน้ำหรือเป็นน้ำดื่มน้ำอะไรพวกนี้จะอันตรายมากครับสำหรับเป็นท่อเหล็กนะครับเป็นสนิมเยอะ วันนี้ก็จะ มาดูวิธีการเปลี่ยนจากเหล็กให้เป็น PVC ครับง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกบ้านทุกหลังทุกช่องทุก ท่านที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่างเล็กมาโดยตลอดเราก็จะเป็นกำลังใจให้ครับท่านทุกท่านเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็รื้อเสร็จตัดแล้วครับตัดออกเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการต่อนี่เป็น PVC ครับ เป็นวาล์วแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น PVC นะครับ <coughs> รวมถึงแม้กระทั่ง3ทางแล้วก็จะเป็น PVC หมดครับอันนี้จะ ง่ายแล้วก็ปลอดภัยรับประกันไม่มีสนิมอย่างแน่นอนเลยครับ อันนี้วาล์ว ใส่วาล์วไปก่อน ขนาด1 นิ้วนะครับท่านผู้ชม ถ้า บ้านใครจะมีปั๊ม6 หุ่นหรือ4 หุ่นก็แล้วแต่ครับแล้วก็ลดหลั่งกันไปตามขนาดของปั๊มน้ำนะครับไม่จำเป็นต้องเอาขนาดใหญ่เพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองงบประมาณเปล่าๆนะครับ หลังจากที่วัดและตัดต่อเรียบร้อยแล้วก็ทากาวเลยครับกระแทกกระแทกเข้าไปเลย อาจจะเป็นน้ำนิดนึงนะครับแต่ก็ทำได้ครับมีกาว แล้วก็พยายามทาเยอะๆครับท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วครับก็สามารถดูแล้วก็ทำตามคลิปนี้เลยครับหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ เชิญคอมเมนต์แล้วก็ปรึกษากันได้ครับเรายินดีตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ให้คำปรึกษานะครับ เรียกว่าใส่3ทางครับท่านผู้ชมทากาวเข้าไปแล้วก็ เทียบเข้าไปเสียบเข้าไปก่อนลองเทียบดูก่อนแล้วก็วัด พอเทียบเรียบร้อยแล้วก็ตัด พอตัดเสร็จก็ทากาวเลยครับท่านผู้ชม ก็นี่ครับทากาวเสร็จปุ๊บใส่3ทางใส่วาล์วเรียบร้อย แล้วก็ตัด ท่อนสุดท้ายเข้าตรงนั้นก็ เสร็จไป1เปาะครับท่านผู้ชม นี่ครับพอวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดเลยพอตัดเสร็จแล้วก็จะขูดขี้เลื่อยออกหน่อยนึงนะครับ พอขูดเสร็จแล้วก็ทากาว ทากาวเสร็จแล้วก็สวมเลยครับท่านผู้ชม ตัวล่างนี่จะเป็น6หุนนะครับท่านผู้ชมวาล์วที่เราใส่มี3ตัวมันมี2ขนาดก็มีขนาด1นิ้วกับขนาด6หุนนะครับ เมื่อทุกอย่างลงตัวเสร็จสรรพได้ที่แล้วเราก็ เริ่มทากาวปฏิบัติจริงงานจริงเลยนะครับ ก็ดูได้เลยครับสกัดบ้านใครมีสำหรับบ้านใครมีท่อประปาแล้วก็เป็นเหล็กนะครับ อาจจะมีสนิมเยอะมากครับ ถ้าใช้ทั่วไปก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามีการเข้าเครื่องกรองน้ำดื่มอะไรพวกนี้แล้วก็ไปล้างผักล้างอะไรพวกนี้ถ้าเป็นเหล็กนี่ก็อันตรายครับท่านผู้ชมมันมีสนิมครับ อาจจะเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายครับ อันนี้อย่างเช่นลูกค้าบ้านนี้ครับเราก็จะเปลี่ยนออกให้เป็น PVC หมดนะครับเพราะว่า น้ำส่วนใหญ่จะไปทำกับข้าวครับท่านผู้ชมแช่ผักแล้วก็เข้าเครื่องกรองน้ำเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้ลูกค้าเล็งเห็นความปลอดภัยของคนในบ้านของเราก็เลยทำการเปลี่ยนให้ เรียบร้อยครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การ ไว้วางใจทีมงานเราด้วยนะครับ แล้วก็ทากาวเสร็จแล้วก็สวมเลยครับท่านผู้ชม นั่นเข้าไปครับเสียบเข้าไปแล้วเรียบร้อย พอได้ที่แล้วแล้วก็จะทากาวอีกข้างหนึ่ง วันนี้รถเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงรถไหมรถเยอะมากๆเลย มาทำงานใกล้ถนนครับ มาทำงานใกล้ถนนใกล้ทางรถเยอะมากเลยครับ พอทุกอย่างได้ที่แล้วแล้วก็ทากาวเลยนะครับท่านผู้ชม ทากาวเยอะๆนะครับเดี๋ยวมันจะรั่วครับเพราะว่าตัวนี้มันออกจากปั๊มน้ำครับแรงดันสูงมาก พอใส่ไปปุ๊บค้อนตอกนิดนึง ให้มันเข้าลึกๆแน่นๆไปเลยครับท่านผู้ชม รถเยอะมากครับท่านผู้ชม แล้วเสร็จไปหนึ่งเปาะนะครับ ต่อไปเปาะที่สองครับ ปัญหาท่อน้ำแตกท่อน้ำทิ้งตันและท่อน้ำทิ้งรั่ว เราก็ยินดีแก้ไขนะครับ เชิญปรึกษาหรือว่าพูดคุยกันที่ใต้คลิปครับแฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าบ้านท่านจะอยู่ใกล้หรือไกลขนาดไหน เราก็ยินดีบริการถึงที่ครับ วันนี้รถเยอะมาก มีรถโรงพยาบาลผ่านเลยครับท่านผู้ชม สำหรับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ นี่ครับต่อไม่ยากเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยต่อแบบนี้เลยง่ายๆตัดต่อใส่ข้อต่อตัดต่อทาน้ำยาแล้วก็สวมแค่นี้เองท่อ PVC เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆครับท่านผู้ชมไม่ว่าใครที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ทำได้หมดครับ แต่ถ้าเป็นท่อ PPR หรือว่าอะไรพวกที่มีความร้อนพวกมีหัวเชื่อมแบบนั้น ค่อนข้างจะทำยากครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะต้องเป็นช่างผู้ที่ชำนาญงานเท่านั้น คนทั่วไปจะทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันต้องมีหัวเชื่อม แล้วก็ใช้ความร้อนเป็นงานที่อันตรายครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับตัดต่อแล้วก็ทากาวสวมแล้วก็ตอกแบบนี้จบเลยครับง่ายมากๆไม่ยากเลยใช่ไหม ช่างเล็กบอกว่า ทุกคนก็น่าจะทำได้เหมือนช่างเล็กครับเพียงแต่โอกาสของ บางคนนั้น อาจจะ สามารถทำอย่างอื่นได้ดีกว่านี้ครับท่านผู้ชม แล้วแต่แนวทางนะครับแต่ถ้าจะให้เราแนะนำก็เชิญ คอมเมนต์แล้วก็สอบถามมาได้เลยครับแล้วก็ให้คำแนะนำครับไม่ว่าจะซื้ออะไรเป็นวาล์วเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับจะซื้อที่ไหนยังไงราคาเท่าไหร่แล้วก็สามารถยินดีแนะนำและบริการท่านครับ นี่ครับแค่นี้เองครับ ต่อเข้าไปก็เสร็จสรรพเรียบร้อย ไม่ยุ่งยากเลย